ลุงนงบุญหลง สวัสดีครับ ทดลองทดลอง ทดสอบทดสอบครับ ทดสอบสัก สิบห้านาที <laughs> ทดสอบที่ร้านพอดีไม่มีเสียงเพลง นี่มีร้านผัก ทดสอบ อ๋อจะลืมไลฟ์สดแล้ว ลืมถ่ายทอดสดเพื่อนๆร้านยังไม่เปิดตรงนี้ร้านวินมอไซค์ก็ยังไม่เอาออกไป ครับผม <laughs> น้องทิพย์มาพอดี น้องทิพย์ทดสอบนะ ไม่หลับไม่นอนแล้วหรอวะ โถ่เอ้ย ยังไม่เอา จะลืมไลฟ์สดแล้วน้องทิพย์ ใครมาก่อน น้องทิพย์มาก่อน ไลฟ์สดสักสิบห้านาทีนะเก็บชั่วโมงดู ไม่ได้ว่าจะไลฟ์หรอกทำเล่นๆไปเมื่อกี้ <laughs> มันจะลืมถ่ายทอดสดเสียแล้ว ครับ อ๋อ เอาอะไร เดี๋ยวก่อนขายของก่อน ห้าบาท <laughs> ลองไลฟ์สดของบุญหลงดูอ้าวยายน้องไม่หลับไม่นอนเลยบอก <laughs> ไม่ได้เอาจริงด้วยเนี่ยทำเล่นนะเนี่ย ช่องบุญหลงเนี่ยร้านผักใช่ไหม ร้านผัก เดี๋ยว ดีไม่มีเสียงเพลงก็เลยลองดูสัก น้อยหนึ่ง อะไรนะน้องบอกหน่อยบอกน้องบอกหน่อย น้องทิพย์สวัสดีจ้า คุณยายน้องโบกมือทักมา นี่ไงร้าน จะเปิด ยังไม่สลัดผักเลย ปลาก็เพิ่งล้างเสร็จเมื่อกี้ มีครับ มีครับ จ้า ไม่เอาน้ำยานางแต่เช้าเถอะ คิดได้ยังไงมาเอาแต่มืด ฮะ
มันไม่อยากเดินหรอกคือขี้เกียจเดินจะตาย
เหรออ๋อ ขายของหมดแล้วเหรอ
เขามาเอาไปยกถุงอะไรก็มันไม่พอ
เหรอ จ้ะ
ครับ
น้ำยานางถุงละห้าบาท นี่ไงปลาหมอตัวนี้ปลาหมอ ฉันจะปล่อยปลามาเด้อมาเด้อปล่อยปลา ปลาไหลใหญ่ ตัวใหญ่ ยักษ์ ก็ละ ปลาดุกโอ้
มัน
โอ้โห
ทางเรียนมัน
เหรอฝนตกเหรอ ความเปียกเด้อฝนหนัก ปลาปล่อยปลาปล่อย ปลาดุก
ถามว่ามันเป็นแบบนี้
กบกบ
นี่มันไม่เป็นหรอก
ฮะ
นี่มันไม่เป็นหรอก
นี่ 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 อะไรอะไร
คุยคุย
ตัวละสิบห้าบาท
ข้าว
ตัวละสิบห้าบาท
เราน่ะร้อยสี่ห้าร้อยเราเข้าบ้านสบายสบายแต่ละวัน
ไป
แต่คนนี้
กุ้งกุ้ง ทั้งกุ้งมีทั้งปู ด้วยปูด้วย
ตัวเวลามีตัวเมียก็อย่าแก่ตัวผู้
อืม <laughs> แม่ค้า
เมื่อวานนี้มันงงหาตัวผู้เล็กๆเล็ก
แม่ค้าพูดไม่เพราะ
เอา
ผักบุ้ง สวยมากเลย รู้บุญหลงไหมบุญหลง นี่ไง บุญหลงบุญหลง ใครมาพี่ทิพย์มา ยายน้องมาเห็นไหมนะโอ้คนมาเยอะแยะเลย บุญหลงไม่พูดกับลูกค้าเลย ถ้างั้นก็อะไรบายบายทดสอบทดสอบ ครับผม ผมทดสอบเฉยๆยังไม่ได้ตั้งเวลาเอาแต่ก็ ลองดูกลัวลืมไงจะลืมไลฟ์สด หกนาทีเอาแค่สิบห้านาทีพอ เอาสิบห้านาที สวัสดีครับลุงน้องหัว ให้ดูบุญหลงก่อนเดี๋ยวลงไลน์แล้ว น้องบอกว่าอย่างนั้นแค่นี้พอบ๊ายบายสวัสดีครับบุญเจ้าบุญหลงว่ะ น้องชิดน้องชิดมีเสียง ฝนตกด้วยใช่ใช่ฝนตก แหมหูดีจริงๆอะน้องชิด น้องบอกหน่อย น้องบอกหน่อย เป็นผู้ดูแล โอเคน้องบอกหน่อยได้เป็นผู้ดูแลช่องบุญหลงแล้วตอนนี้ ลุงนงกับบุญหลงสองพันกว่าแล้วยังไม่ได้ชั่วโมงเลยทุกท่าน นอนแล้วนอนแล้ว มียุงกัดเปล่าวะ มียุงกัดไหม ไหนยุง ไหนยุงกัด อืม ยุงกัดเปล่าไม่รู้ อืม <laughs> โอ้ตกหนักตกหนัก ฝนตกหนักแล้วพี่น้อง ตกหนักมากเลยตอนนี้ มาจริงๆแล้วทีนี้ อ๋อแจแจใส่แจแล้วใส่แจแล้ว แจน้องเจนน้องเจนอ้าวน้องเจนเหรอ น้องบอกหน่อยน้องเจนเองโอ้ยนึกว่าใคร น้องเจน มีเสียงฝนตกจากน้องทิพย์ว่า โอเคครับ อ๋อเพิ่งรู้ว่า ทำเล่นก็ได้เนาะอ๋อ ไม่พอดี พอดีเราขึ้น ไลฟ์ลองดูไง ก็ประมาณสิบห้านาที ยังไม่ได้เอาจริง ใครพา ก่อนสวัสดีค่ะลุงน้องว่ะอ๋อครับผม นอนบ้านเพื่อนฝรั่งอ๋อ ที่ ที่ลุงนงอ๋อถ้าพี่ลุงนงพี่ลุงนงนี่สงสัยต้องเป็นช่อง น้องเจนแน่นอนเราก็ลืมดู ทดสอบทดสอบ คลิปนี้เราไม่เอาก็ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปลบออกเนาะโอเค แต่ก็ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลยน้องเจนนะสิ โอเค จัดไป น้องเจก็มาให้กำลังใจด้วยใส่ตะแกให้แล้ว มาแล้วมาแล้ว น้ำท่วมไหม ไม่ท่วมหรอกตกแค่นี้ ต้องตกนานกว่านี้ อยู่กับช่องสารพีดีงาม เราได้สิบห้านาทีแล้วก็ลงแล้วสิบห้านาทีเดี๋ยวลงแล้ว ทดสอบสิบห้านาที ไปดูจะขึ้นเท่าไหร่นะ เราจะรู้ เราสิบห้านาที จะขึ้นเท่าไหร่ นอนโรงแรม อาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์แล้วอ่ะอัมสเตอร์ดัม อ๋อ ที่โรงอาอัมสเตอร์ดัมคลองอัมสเตอร์ดัม บ้านเพื่อนฝรั่งที่โรงแรมอัมสเตอร์ดัมสองอาทิตย์แล้วว่างั้นโอ้น้องทิพย์มีความสุขจริงๆ สิบนาทีแล้วตอนนี้ ได้สิบนาทีแล้ว มีทิพย์มีทิพย์ ยังไม่ได้ออก เหมือนเดิมจำได้หมดนะน้องทิพย์จำได้หมดว่าตรงไหนตรงไหน ฝนกำลังถล่ม นู้นก็เป็นห้องน้ำอยู่ตรงนู้นเนี่ย เจ้าบุญหลงว่ะเจ้าบุญหลงก็นอนอยู่นั่นบุญหลง โอ้บุญหลง พูดละ นั่นตัวเขาอยู่นั่นว้า บุญหลงนอนอยู่ เอ สิบเอ็ดนาที ไปก็จะไหล เริ่มมาจะหมดแล้วตอนนี้ใกล้จะมาหมดแล้ว น้องบอกหน่อยโบกมือทักทายมาน้องบอกหน่อยน้องเกดนะครับผมน้องเก๋ พี่เก๋สวัสดีจ้าจากน้องบอกหน่อย ท่านบูดจะมาไหมอ๋อไม่รู้เลย ท่านบูดก็กำลังเก็บเงินอย่าง อลหม่านเลยตอนนี้ เมื่อวานก็ไลฟ์สดอยู่เข้าไปดูคลิปไม่เคยเข้าไปดูเหรอ ไม่ได้ทักก็ไปหาเขาบ้างบอก สติ๊กเกอร์สวยๆจากน้องทิพย์จ้ะ สิบสองนาทีแล้ว สองนาที ใครขึ้นไลฟ์มั่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อน ใครขึ้นไลฟ์บ้างวะ โอ้ยายโฉมมาแล้วยายโฉมยายโฉมมา ยายโฉมมาแล้ว
บ่มีไผเป็นหมดทุกช่อง
อืม
ช่องเขาบ่รู้คือกันเขาดูทุกช่อง บ่ บัดนี้แต่ละช่องแต่ละคนเดี๋ยวบ่
อืม ยายโฉม
สาวลาว
อ้าวไปไหน ไหนยายโฉม หาตะนงก่อนนี่ ตะนงดูได้ตะนง นี่ ครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บุญหลงมาแล้วจากบุญหลง ดูคลิปอยู่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ เออที่สี่แล้วครับคนที่สี่แล้วครับ โอเค สุรชัยสุรชัยสวัสดีครับสุรชัยบุกบกมาครับสุรชัย เลิฟซีจ้าจากสุรชัยครับผม ทดสอบลองไลฟ์สดดูเพื่อเพื่อลืมไลฟ์ไง ก็จะเก็บชั่วโมงเร็วๆนี้อ่า เดี๋ยวจะเริ่มเก็บชั่วโมงเร็วๆนี้แหละ ทำงานหรือยัง อ๋อ อ๋อเดนอนิเมะออกมาทำงานหรือยังจ้าโอ้ยังเลยยัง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 ไม่ออก แกบล็อก มาได้สองเดือนแล้ว อ๋อเหรอ บล็อกทำไม ท่านแต่บล็อกน้องทิพย์เราทำไมวะ สุรชัยสวัสดีจ้าจากน้องบอกหน่อยจ้าครับผม เดี๋ยวก็ ออกจากนี้ไปเราก็จะไปดูคลิป เพลงเพราะๆของ น้องเจนนะน้องเจนเพลงเพราะๆชอบฟังเพลง เพลงสั้นๆอ่ะคลิปช็อตอ่ะโอ้มันมาก แอบรักผัวเขาเมียเขาเนาะแอบรักเมียเขาเนาะโอ้ เต้นได้สุดยอดมากเลย แม่น้องเจนเลย แล้วก็เวลาร้องก็ทำปาก ได้เหมือน ได้เข้าทำนองด้วยเนาะ เออ เดี๋ยวจะหัดทำเหมือนกันแหละ ดีดีกล้าแสดงออกเพื่อนๆก็จะได้ ทำเนาะเพื่อนๆจะได้ดู ก็นั่นแหละลีลาช่อง YouTube เราก็อย่าให้มันเหมือนกันเนาะ ก็เหมือนกันแล้วใครจะดูใครเนาะ เราต้องมีบุคลิกแต่ละคนทำจะไปนะครับผม เนาะ ผมก็ทำอย่างนั้นช่องนี้ก็ทำอย่างนี้เราไปดูเนาะวิวแต่ละบ้านแต่ละบ้านเหมือน ยายน้องยายพวงก็สไตล์หนึ่งลุงนงก็อยู่อีกสไตล์หนึ่งเราก็จะได้ดูกันมาแลกคิดกันดู น้องไอ้ น้องเจนก็อีกสไตล์หนึ่งพวกเราก็ต้องไปดูช่องน้องเจนเปลี่ยนไปดูวิวบ้านยายน้องไปดูวิวบ้าน อ่ายายพวงไปดูวิวเพื่อนๆทุกคนทุกช่องเหมือนน้องออฟเนี่ยเมื่อกี้ก็ไปดูห้าคลิปอยู่ คลิปยาวๆโฆษณาก็ยาวอะไรเงี้ยคลิป วิดีโอไปห้าคลิป แล้วก็ช่องของ น้องสาวนาก็เข้าไปเดี๋ยวพอลงไลน์นี้ก็จะไปดูช่องของน้อง เจนนะครับของน้องน้องเจน ช่องสุรชัยสวัสดีลุงน้องว่าสวัสดีครับผมว่า ท่านบูดบอกว่าแก รีบหาเงินไปแต่งเมีย ใหม่หรือลุงนง ไม่มีเมียหรอก ใคร แกจะไปชอบใคร จะไปแต่หาแต่หมอลำ แกเก็บเก็บเงินได้แกก็ไปให้หมอลำหมด ท่านบูด อ่าแกไปหาหมอลำ หรือว่าจะซื้ออื่นมาให้ลุงนงต้มอยู่ ว่าอย่างนั้นแหละ ว่าจะซื้ออึ่งมาให้ลุงนงต้มทั้งโลนึงก็ว่าอย่างนั้น ครับผม โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบลงยี่สิบนาทีเนาะ อ่าเพื่อนๆ อ่าน้องๆที่ยัง ไม่ครบชั่วโมงก็รีบขึ้นไลฟ์สดเด้อเดี๋ยวจะแปะไปให้กำลังใจ เนาะ สุรชัยผ่านหรือยังน้อง บอกหน่อยอ่าเนาะ ใครที่ยังไม่ผ่าน อืม ก็ขึ้นไลฟ์ไปเลย ให้พี่เจโบกมือบายบายนะครับผม ลุงนงนะครับผมอืมเราทดสอบ จะมามากมาน้อยก็มีคนเข้ามาเหมือนกันเนาะเวลาเราทดสอบเนาะ ขอบคุณนะครับฝนก็ตกด้วยพูดก็ไม่ค่อยจะรู้อะไรนะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาให้กำลังใจเนาะ ผมสู้ๆไปด้วยกันนะจ๊ะ ทุกคนทุกท่าน ครับนะครับ โอเคครับไลน์นี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนโชคดี โอเคครับผมไลน์นี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ โอ้ยี่สิบนาทีนู่นน่ะ ยี่สิบนาทีโอเค ใช่ปะ ธรรมดาที่ไหนอะ บาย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  ทุกคนบาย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 นะครับผม ลงแล้วครับยี่สิบนาทีแล้วลงแล้วโอเค หายบ้านโอเค บายบายน้องเจนบายบายน้องเจน น้องทิพย์ด้วยบายบายน้องทิพย์ด้วยน้องทิพย์ บายบายน้องทิพย์ บายบายน้องเจนบายบายน้อง ทุกคนครับผม โอเคสวัสดีครับ